คือฮอยลุนมันเป็นปัญหาที่เราพูดกันมาตลอดแหละ มันเริ่มตั้งแต่การวิ่งตำแหน่งแล้ว คือกองหน้าบางทีไม่จำเป็นต้องพิงกับกองหลังถูกไหม ถ้าเราเราดูฟุตบอลมาโดยตลอดเนี่ย
อืม
บางคนพิงไม่เป็นก็เลือกที่จะไม่พิง แต่เลือกที่จะวิ่งเพื่อหาช่องไปทำประตู ซึ่งอ่ะอันนี้คุณสมบัติแรกไม่ผ่าน ฮอยลุนไม่ผ่านก่อนนะ สอง อ่ะคุณบอกคุณเป็นกองหน้าตัวใหญ่ คุณจะบังบอล คุณจะต้องเก็บบอลให้ได้ แต่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย สองฤดูกาลแล้วเนี่ย ไม่เห็น ถูกไหม บอลแรกไม่ดี พลิกไม่ได้ การจบประตูอย่างที่บอกย้อนไปสถิติ ก่อนการซื้อไม่ว่าคุณจะไปสเกลฮอยลุนนะตอนไหนก็ตามเนี่ย คุณต้องสเกลสถิติการทำประตูก่อนที่คุณจะซื้ออยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะซื้อกองหน้าใดๆก็ตามในโลกถูกไหม แต่ฮอยลุนที่เราคุยกันทุกไลฟ์ มึงไม่เคยยิงเกิน สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลในลีกถูกไหม ซึ่งแค่นี้มันก็คิดได้แล้ว แต่ถามว่าณตอนนี้เนี่ยปัญหาหลักๆพี่ว่ามันน่าจะอยู่ที่ความมั่นใจที่เราคุยกัน คือด้วยความที่พอมันเล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดด้วย คุณอย่าลืมว่าแค่คุณโพสต์รูปแรกในการที่มาโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วมีคนกดไลค์หลักล้านไลค์เนี่ยใน ไอ จี เนี่ย คิดว่าฮอยลุนไม่ดูเหรอ ดูอยู่แล้ว มันมีสองแง่ก็คือเกิดความฮึกเหิมกับเกิดความกดดัน แต่พี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะไปในทางกดดันมากกว่า ดังนั้นมันก็เลยมันก็เป็นเรื่องที่เขาน่าจะคิดมาตลอดว่าเอ้ยกูต้องทำให้ได้ กูต้องยิงให้ได้ จนมันกลายว่าคิดมากในการเล่นหลายๆจังหวะ แล้วมันทำให้เล่นไม่ได้เลย พัฒนาไม่ได้เลย แต่ก็ยังย้ำนะครับว่าแมนยูไนเต็ดในความคิดพี่น่าจะคิดพลาดจุดหนึ่งคือการที่ปลดลุดก่อน คือไม่ไปกับลุดต่อแล้วมาใช้อโมริมเร็ว เพราะว่าที่บอกไปว่าช่วงที่ลุดอยู่เราสังเกตได้ว่ากองหน้าเราทำได้ดีขึ้น เก็บบอลดีขึ้น มีการถอนมาหาจังหวะเทิร์นมาได้ยิงเยอะขึ้น คืออาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่มีความรู้สึกว่ารุดแม่งคือกองหน้า มันก็ต้องสอนสิ่งที่ที่มันมันถนัดแต่ทีมอ่อนที่สุดให้อยู่ ถ้าพูดถึงทางพูดถึงฮอยลุนตอนนี้ใช้คำว่าตันกับการพัฒนาแล้ว ไม่มีทางไปไกลกว่านี้ได้ และเมื่อคืนในช็อตที่เราคุยกันเมื่อกี้ ในช็อตที่ควรจะเปิดก็เลือกที่จะเลือกที่จะไปเลี้ยงเข้าไปยิงเองอ่ะตัดสินใจเริ่มไม่มั่นใจแล้วหนึ่งไอช็อตที่การ์นาโชเปิดไหมที่มันเปิดแล้วมันสไลด์ไม่โดนอ่ะหรือใครนะพี่จำไม่ได้ใครซ้ายเปิดไปคือลูกนี้เนี่ย
อ่าอ่า ที่มันสไลด์มา
มันไม่ได้บอลมันไม่ได้แรงกว่าที่ควร คุณเป็นกองหน้าอย่างน้อยคุณจะต้องมีสกิดมีช็อตบ้าง แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกถูกไหมที่โอที่ทางด้านฮอยลุนเกิดขึ้นแบบนี้ดังนั้นมองว่าฮอยลุนกับยูไนเต็ดจบแล้ว ต่อจากนี้คือปล่อยยืมหรือปล่อยเลย แค่นั้นเองครับ ไม่น่าจะได้มากกว่านี้ จะเป็นเหมือนอาร์มบอกด้วย เต็มที่อีกสักพัก ก็อาจจะยิงอีกลูกสองลูก แล้วก็ไม่มีละ อืม ประมาณนี้ในความคิดพี่ครับฮอยลุน
ก่อนอาร์มมาเมื่อกี้อาร์มมันมีประเด็นหนึ่งที่พี่ต้องพูดมาแม่งน่าสนใจมากคือประเด็นฮอยลุนเว้ยเขาบอกว่าถ้าแมนยูอยากได้โอซิมเฮนน่ะเอาฮอยลุนเข้าไปแนบในดีลกับนาโปลีอาร์มคิดว่ายังไง
นาโปลีเนี่ยคือเขาไม่ใช้โอซิมเฮนอยู่แล้ว เขาจะหาทางขาย
ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องดูว่าไปแล้วเนี่ย ไปในลักษณะแบบไหน คือถ้าเกิดไปแบบถาวรเลยเนี่ย ก็อยู่ว่าอยู่ที่ว่าตัวนักเตะเนี่ยโอเคไหมกับการไปเป็นสำรองลูกากู เพราะนาโปลีเขามีลูกากูเป็นตัวหลักอยู่แล้ว ฮอยลุนคุณเบียดลูกากูได้ไหมอะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะไปรับบทบาทตัวสอดเงี้ย สู้แม็กโทมิเน่ได้ไหม
เออแม็คโทมิเน่ล่าสุดแม่งก็เป็นคนมงประตูชัยด้วย
ใช่ คือเรา เราอะ ถ้าเกิดสมมุติเราอยากให้มันไปอะ มันก็อยากให้มันไปกันทุกคนอะ ถูกป่ะ เพราะเราจิตเราอยากให้นักเตะมันไป แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมนักเตะเนี่ย มึงจะไปเล่นทีมนั้นเนี่ย มึงจะไปเบียดใคร มึงจะไปลงตรงไหน ระบบอะไร
อืม
แผนอะไร ซึ่งผมดูแล้วฮอยลุนไปนาโปลีอ่ะ
ไปเป็นสำรองลูกากูอีกเหรอ
อืม ผมว่านั่งดอง ผมว่าทีมที่ผมมองว่าอาจจะเหมาะกับเขานะ อาจจะต้องไป อาจเป็นลีกเกาโชนี่แหละ แต่ลองเลือกทีมดูหน่อย อะไรเงี้ย ลด ลดสเปค ลด ลดเกรดทีมลงมาหน่อยไหม
อืม
อ่ะหรือยูเว่เงี้ย ยูเว่เขาจะปล่อยวาลาโฮวิชหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดคุณไปนู่นน่ะ คุณจะได้ลงไหม ผมว่า เอ่อ ทีนี้กลับมาเรื่อง เรื่องฮอยลุนกับนาโปลีเนี่ย ยังรู้สึกว่าห่างไกลในความคิดผม แต่ถ้านาโปลีกับการ์นาโช
อืม
อันนี้นึกภาพออก เพราะเขาอยากได้ตัวจี๊ดๆ ตัวสปีด